สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา ในสถานะคนรอรักเก่าค่ะ ใครรอรักเก่าอยู่คะ คนรักเก่าต้องเลิกกันไปแล้วถูกไหม เราไปดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณก่อนว่า ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณเป็นเช่นไร คนรอรักเก่า คนรักเก่าคุณจะกลับมาหรือไม่ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงแบบทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตคุณ มันคือ general reading ดวงทั่วๆไป โอเคไหมอ่ะ ขอดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก่อน เป็นความสัมพันธ์แบบไหนกันคะ แล้วทำไมถึงเลิกกันจ๊ะ มากันที่ <laughs> ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ มาดูที่ธาตุไฟเป็นธาตุแรกนะจ๊ะ อ่ะ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณสองคน The Empress คุณเป็นคนที่ดูแลเขาได้ดีนะในความรู้สึกของเขา แต่เขาก็มีเสน่ห์เหลือล้น เสน่ห์เหลือหลาย ความสัมพันธ์จบไปแล้วเหรอ จบไปแล้วกลับมาแล้ว และเป็นความสัมพันธ์ที่เราอาจจะ เชื่อใจคุณดิวกับคนเจ้าชู้หรือไม่จ๊ะไฟจ๋าหรือเราเจ้าชู้เองก็ได้ โปรไฟล์ของคุณค่อนข้างดีนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีทรัพย์สมบัติ มีความภาคภูมิใจในตัวเองโปรไฟล์ไม่ธรรมดาทีเดียวนะ ไฟเขามีความเจ้าชู้อยู่เล็กๆนะ มันเหมือนความ เจ้าชู้กับ friendly มันเส้นบางๆ ไปไหนใครรู้จัก ไปไหนใครก็เอ๊ะ เมตตาปานีเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ย ในความสัมพันธ์นี้คุณอยากได้ความชัดเจนไหม หรือว่า ความสัมพันธ์ที่มันไป ในทิศทางที่คุณก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในทิศทางของความสัมพันธ์นี้มันจะลงเอยเช่นไร หรือคุณกำลังตามหาอะไรอยู่ คุณตามหารักแท้ ตามหาเนื้อคู่ หรือตามหาคนที่จะเริ่มต้นใหม่ หรือตามหาอะไรอยู่ เพราะเหมือนความสัมพันธ์ที่ต้องรอคอยอ่ะ มันมีความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งที่มันจบไปแล้ว มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วแล้วกลับมาใหม่ก็ได้นะจ๊ะ คนที่คุณดิวด้วยเขาค่อนข้างมีเสน่ห์ มีความเจ้าชู้ ช่วงนี้น่าจะอยู่ในระยะของการห่างกัน ห่างกันในเรื่องของระยะทาง ห่างกันในคุยกันบ้าง ไม่คุยกันบ้างนะจ๊ะ แต่เขาอยากกักคุณไว้อะมันมีความรู้สึกว่ารัก ไม่รักมากักทำไมอาจารย์ คนบางคนก็รักไหม มันมีความรักอยู่ แต่มันไม่มากพอ มันอาจจะกักไว้เพื่อเป็นตัวเลือก เพื่อเป็นช้อย เพื่อความสนุก เพื่อความบันเทิงแล้วแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าบางทีถ้าไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจไม่ได้รักขนาดนั้นแล้วกักคนไว้ทำไม อาจจะเป็นเพราะผลประโยชน์ไหม อาจจะเป็นเพราะมีคนมาดามใจมาคุย เป็นที่ปรึกษาเป็นคนคลายเหงาหรือเปล่า อารมณ์นี้ เจ็ดดาบเนี่ยใครแทงข้างหลังท่าน มันมีคนที่โกหกไม่พูดความจริงตรงนี้ไม่พูดความจริงหรือพูดไม่หมดในความสัมพันธ์อาจจะมีการทำอะไรลับหลังอาจจะมีการพูดได้แต่ทำไม่ได้ก็ได้นะจ๊ะเขาก็ค่อนข้างพราวในตัวเองนะหน้าตาเขาดีเสน่ห์เขาแรงเขามีความลับไพ่สลับกันได้ค่ะ หรือบางคนนะมันอาจจะเกิดการห่างเหินกันแบบไปกระทันหันเพราะความไกลห่างในเรื่องของความรับผิดชอบในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของการทำงานเขาอาจจะไปทำงานอีกที่หนึ่งก็ได้ไปอยู่ไกลไกลเขาได้งานใหม่และเขาต้องไปโฟกัสกับงานกับเงินเลยทำให้รู้สึกว่าในความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเกิดความห่างเหินมันเกิดการไกลกันแต่ก็ยัง ดิวกันอยู่แต่ว่ามันเป็นการดิวกันซึ่งติดต่อสื่อสารกันบ้างในบางเวลาและคุณกำลังรอคอยอยู่ค่ะคุณรออะไรอยู่ คุณรอคนของคุณให้เขากลับมาหรือคุณอยู่ในระยะทำใจเหมือนกันไฟ คุณอาจจะอยู่ในระยะทำใจว่าในความสัมพันธ์นี้เขาบอกว่าเราดีมากๆเขาบอกว่าไม่มีใครดีกว่าเราแล้วเราดูแลเขาได้ดีเราบางคนตัดเล็บตัดผมทำความสะอาดเสื้อผ้าหน้าผมคือเป็นที่หนึ่งในใจเขาอะ แต่เป็นที่หนึ่งในใจเขาก็ไม่ได้มองถึงสถานะที่แบบ เขาอาจจะไม่ได้มองถึงสถานะที่เราจะเป็นคู่กันได้หรือเปล่าจ๊ะ มันเป็นการไปไปกลับกลับบางครั้งก็ไม่ได้มีเวลาให้กันมากบางครั้งเวลาก็ไม่ได้ตรงกันนักบางครั้งก็เกิดการไกลห่าง อาจจะมีจากความขัดแย้งจากความเสียใจที่เราต้องไกลห่างและบางคนเลิกลากันไปแล้วแต่ก็กลับคืนมาอีกครั้งแล้วก็ไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับกันแบบนี้เดี๋ยวก็รักกันเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะอ่ะ คนรักเก่าต้องเลิกไปแล้วใช่ไหมมาดูซิว่าทำไมเลิกกัน The Death มันมาตรงนี้ค่ะหรือคุณเองไม่แน่ใจกับคนนี้ ว่าเขาจริงจัง The Death ทำไมเลิกกันทั้งที่ยังรักอ่ะคุณรักกัน คุณอาจจะดิวกับราศี The Star ราศีกุมค่ะราศีมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะน้ำมาเยอะนะไฟนะตุลค่ะ ทำไมเลิกกันเหรอในบางคนไปเจอคนที่มีครอบครัวแล้วหรือเปล่าในบางคนเขาเคยเป็นครอบครัวกับเราหรือเปล่าเขาเป็นครอบครัวกับเราเขาไปมีคนใหม่แล้วเขาไปสร้างครอบครัวใหม่แล้วเขาไปมีชีวิตใหม่แล้วแต่เขาก็ยังเขาไปมีทะเบียนสมรสใหม่แล้วแต่เขาบอกว่าเขารักเรา <laughs> ทำไมเลิกกันเหรอ เพราะว่าการเลิกกันในครั้งนี้มันมองถึงคุณอาจจะรู้สึกถึงความไม่เป็นสุข มองถึงการไม่ได้ครอบครองมองถึงใครบางคนที่ยังเป็นรักเผื่อเลือกเขาไม่ได้เลือกเราเขาไม่สามารถเลือกเราได้เขามีเหตุผลในการไม่เลือก เขาอาจจะไปมีครอบครัวใหม่มีทะเบียนสมรสเรียบร้อยเราก็เลยอยู่ในสถานะที่จริงๆเราอาจจะมาก่อนก็ได้บางคนอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนแต่เราเลิกกันไปแล้วไงเขาไปมีครอบครัวใหม่แล้วแต่กลับมาอีกทีเรากลายเป็นมือที่สามซะงั้น ลักษณะแบบนั้นเลิกกันเพราะอะไร เลิกกันเพราะอะไรคะ เลิกกันเพราะว่า รู้สึกว่าที่ผ่านมามันมีเรื่องของความเสียอกเสียใจค่ะ ทำให้กันต้องเสียอกเสียใจตอนอยู่ร่วมกันอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าของกันและกันมากนักค่ะ หรือใครบางคนอาจจะเป็นคนของคุณไปทำใครท้องหรือคุณไปทำใครท้องก็ได้นะลักษณะแบบนั้นการเลิกกันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งผิดหวังเสียใจเศร้าใจทุกข์ทรมานใจแต่การกลับมาเจอกันอีกครั้งก็ยังเป็นความรู้สึกที่ยังไม่ลงตัวเป็นความรู้สึกที่มันยังคาราคาซังอยู่นั่นแหละ อารมณ์ของ คุณรู้ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยบางครั้งคุณรักเขาแต่คุณรู้ว่า มันยากนะ ต่อการที่เราสองคนจะมาเริ่มต้นกันใหม่ ถ้าจะมาบอกถึงความรู้สึกของความรักนะมันได้ว่าฉันยังคิดถึงเธออยู่นะฉันยังรักเธออยู่นะฉันยังอยากให้เธออยู่ตรงนี้นะฉันยังต้องการเธออยู่นะแต่ถ้าจะให้เป็นตัวจริงไม่ได้นะลักษณะแบบนั้นหรือเปล่าคุณเจอสถานะนี้อยู่หรือไม่คะนะ อารมณ์นี้ แต่คุณรักเขา หนูรักเขาอาจารย์เขาไม่มีคนใหม่แล้วเรามีความผูกพันเราอยู่กันมานานเรามีความเป็นครอบครัวกันมาก่อนนั่นคือเคยนั่นคือเคยแต่ปัจจุบันล่ะปัจจุบันเขามีใครไหมปัจจุบันคุณมีใครไหมปัจจุบันความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ไหมก่อน โอ้ อีกแล้วเหรอแบตหมด งั้นเดี๋ยวอาจารย์ส่งเสียงดังๆแล้วกันนะโอเคไหมอ่ะ อันนี้คือพลังงานของคุณอ่ะไปดูสิ คนรักเก่าเดี๋ยวนะ คนรักใครอยู่ในห้องอ่ะ น้องมุกน้องพลอยเจเล้ง อาจารย์แบตหมด <laughs> อ่ะ ไปดูเดี๋ยวอาจารย์อันนี้ดีกว่าอาจารย์ เบรกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวต่อเพราะว่าแบตหมดแบตในไมโครโฟนหมดแป๊บนึงนะคะ